สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเพจของ Fix Ink อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีสินค้านะครับมา test พร้อมส่งลูกค้าเป็นเครื่องตัด Mimaki ตัว ซี จี หกสิบ เอส อาร์ สาม ก็ตอนนี้ผมกำลังตัดสติกเกอร์หน้ากว้าง หกสิบ ปริ้นแบบมี mark นะครับ แล้วก็ทำเป็นฉลากสินค้า แล้วก็ตัดตัว Mimaki ตัวนี้นะครับ ก็สามารถตัด die-cut ได้นะครับ เป็นม้วนนะครับ แล้วก็ตัดหน้ากว้างได้นะครับ หกสิบ หรือว่าเกินเกินกว่านั้นนะครับ ก็ตัวนี้ของผมมันเป็นหน้ากว้าง หกสิบ ใส่ mark ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัดสติกเกอร์เปล่าๆนะครับ ก็จะตัดเกินได้นะครับ สัก หกสิบห้า นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ เอ สาม นะครับ อันนี้ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเราจะตัดเฟกนะครับทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่โลโก้นะครับ แล้วก็ นำเฟกนะครับ มาเข้าเครื่องตัดนะครับ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วเราก็ลอกแล้วก็ใส่ sticky นะครับ แปะที่เฟกนะครับ แล้วก็นำมาติดกับเสื้อครับ ใช้เครื่องรีดร้อนรีดทับอีกหนึ่งทีนะครับ ก็จะได้เสื้อสกรีนด้วยเฟกตัดแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ test สติกเกอร์นะครับ เอ สาม นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลัง test สติกเกอร์หน้ากว้าง หกสิบ เซนนะครับ ก็ทำงานได้สบายเลยนะครับ จะแตกต่างกับเครื่องตัดตัวเล็กนะครับ หรือว่าเครื่องตัดหน้ากว้างของ เอ สาม นะครับ ตัวนี้จะทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็นิ่งนะครับ อันนี้พิมพ์จาก Eco Solvent นะครับ แล้วก็นำมาตัดนะครับ หมึก Eco Solvent ของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ กลิ่นน้อยนะครับ ลดอาการฟุ้งตันนะครับ ไม่เหมือนตัวก่อนๆนะครับ กลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ มีอาการฟุ้งนะครับ แล้วก็ตันมากมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ผมตั้ง speed ไว้ที่ สิบ นะครับ แรงที่ สามสิบ นะครับผม ถ้าท่านใดอยากต้องการเร็วเนี่ย เราก็ตั้งเพิ่มได้เป็น ยี่สิบ นะครับ หรือว่า สามสิบ นะครับ ถ้า test เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวก็จะนำไปส่งลูกค้านะครับ นัดลูกค้าไว้แล้วนะครับ สินค้าทุกตัวนะครับ เราก็ test ทดสอบนะครับ ก่อนที่จะไปส่งลูกค้านะครับ เพื่อให้การใช้งานมันมีประสิทธิภาพนะครับ อ่าตัวนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองแกะลอกให้ดู เดี๋ยวลองแกะแล้วก็ลอกให้ดูนะครับ ปั๊บ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ของบริษัท Fix Ink นะครับ เราจำหน่ายเครื่องพิมพ์นะครับ วัสดุเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็เครื่องสร้างอาชีพต่างๆนะครับ รวมถึงเครื่องตัดสติกเกอร์ด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอ test งานไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ